โอเคครับทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมอยากจะเล่น Zuka แต่เล่นไม่ได้เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนตำแหน่งเลยจาก carry ไปเป็นเลนกลางเลยทุกคนซึ่งผมเชื่อว่าโอกาสได้แทบไม่มีครับทุกคนว่าเลนกลางเนี่ยเป็นเลนที่แบบคนที่เล่นเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งผมว่านะ <laughs> กดไม่เคยทันเลยนะผมเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับทุกคนแต่อย่างที่บอกครับทุกคนว่าวันนี้ผมจะมาเล่น Zuka นี่ไงได้เล่นละผมว่า โอเคได้เล่น Zuka ย่ำกระหม่อมแล้วแต่อยู่ฝั่งสีแดงว่ะเฮ้ยเอาจริงผมไม่ค่อยชอบสีแดงนะอย่างที่ทุกคนรู้นะโอเคแล้วถ้าผมได้แบนผมแบนเลยทุกคนแบนเนี่ยผมแบนโดยที่ผมไม่ต้องคิดเลยนะอย่างที่บอกไปตัวมันน่ารำคาญมากนะเว้ยถึงแม้ว่าผมจะเล่น Zuka ก็เถอะนะ ไว้ทุกคนผมนึกถึงเพลงของพี่ PJY เลยวะใช่ปะที่เขาร้องเพลงแพนทาโลอะ <laughs> ของอะไรที่สุดก็คือคนยิงฟิวเดอร์สั้น <laughs> เจอกันเทพยอนแค่นั้นแหละ โอเคเราชนเล่นกับตัวอะไรวะทุกคน เฮ้ยแอททีดมาดิ มาดิมาดินี่ไงนี่ไงมาดิมาดิ เจ็บนะนายเจ็บนะนาย เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันเฮ้ยซิปมาเฮ้ยช้างก็มาเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนนี่เลน off เดอร์ไม่ใช่เลน carry เกือบแตกนั่นหน้าเกือบแตกนั่นหน้าอุ้ยสวยซิปเราเอาสุดไง ซิปเอาสุดเอาจริงป่าเราก็มาเว้ยเกินเพื่อน โอเค ไอ้ช้างนายจะมาแย่งเราปะเนี่ย ได้เล่นนะแบบเนี้ย ได้เล่นนะเพื่อนนี่ไงแล้วผมได้ไงผมได้แล้วผมใส่ต่อ ใส่ต่อไม่รอแล้วกันใส่ต่อไม่รอแล้วกัน มาดิ มาดิมาดิแต่ผมถอยนะมาดิแต่ผมถอยนะ <laughs> เป็นไหมเพื่อนเล่นไหมเอาไหมเอ้าอุ้ยเอ้า <laughs> อุ้ยเกือบแตกทุกคนเอาแตกแล้ว <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เขาฟิกผิดถูกปะไปฟิกเข้ามาในป้อมเฉยเลยว่า โอเค อาทิตย์หิวไหมเพื่อนอุ้ยเขาหิวว่ะทุกคนหิวใช่ไหม นี่ไงเจ็บนะเจ็บนะป้อมต้นเกมเนี่ยหลังเกมก็แรงอยู่ดีนะป้อมอ่ะ โอเคกลับบ้านอยู่ครับทุกคนปลอดภัยไว้ก่อนนะแม่เกือบได้2 คิวแล้วว่ะเมื่อกี้ แล้วเหมือนจะมีประเด็นนัวนะทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ยคนยิงฟิวเจอร์ซันผมแตกแล้วว่ะจังหวะนี้ทุกคนอ๊บนี่ไงย่ำกำหม่อมไปหนึ่งทีโอ้โหไม่สวยเลยว่ะทุกคน เว้ยเมื่อกี้น่าจะแบบฟิกปุ๊บแล้วก็กดย่ำแบบสวยๆเลยเมื่อกี้นะแต่ไม่ได้เล่นนานไงทุกคน อันนี้ผมเล่นล่าสุดน่าจะ 3-4 ปีที่แล้วมั้งแพนด้าเนี่ยนะ ดิลิงสแหม นี่ไงลิงสแหมเฮ้ยซิปคิวรัวๆเลยว่ะทุกคนไว้ support ปะเนี่ย support ในร่าง assassin ป่ะทุกคนเฮ้ย assassin ในร่าง support สิ ไปพูดผิดพูดถูกซะแล้วไง เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ย นี่ไงปาดไม่โดนผมไง เฮ้ยช้างทีนเพื่อน ผมช่วยปาดตีก่อนนะ มาแล้วเพื่อนมาแล้วอุ้ยแรดเฮ้ยอุ้ย เพื่อนขอโทษนี่ไงย่ำกระหม่อมหนึ่งทีย่ำกระหม่อมพลิกนรกมาดิ นี่ไงนี่ไงเฮ้ย triple kill ปะ triple kill สิ triple kill อ้าว ลิงเกินโอ้โหได้ dark ด้วยลิง เพื่อนเอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้ลิง shot feel ผมว่าเมื่อกี้ สวยลิงช็อต feel ว่ะเมื่อกี้โอ้โหกำลัง triple kill สวยๆเลยว่า ไม่เพื่อนป้อมผม อย่าทำป้อมผม มาดิ นี่ไง เฮ้ยแล้วเขา ป้อมไม่ตีเขาเหรอเมื่อกี้ เอาไปเพื่อนหิวไหมแล้วผมมีเกาะ ลมสวนนี่ไง นี่ไงเล่นไม่ดูรุ่นไงแพนด้าผมมันโนหนึ่งอยู่แล้วหรือเปล่าวะขนาดแบบเล่นครั้งล่าสุด3 ปีที่แล้วเนี่ยตัวนี้นะ <laughs> ไปโมซะแล้วไงเว้ยแล้วผมก็ได้เริ่ม stream แล้วนะเว้ยทุกคนใครอยากมาดูก็มาดูได้โอ้โหแล้วบนระเนระนาดเลยว่ะเฮ้ยใครอยากมาดูก็มาดูได้ใครอยากเล่นด้วยก็เข้ามาได้นะคนแต่ผมก็คิดว่าผมก็คงไม่ค่อยอยากเล่นกับคนดูเท่าไหร่มันไม่ใช่อะไรหรอกเว้ยทุกคนเพราะว่าถ้าผมเล่นกับคนดูถูกไหมผมก็ต้องเปิดไมค์ในเกมและพอผมเปิดไมค์ในเกมเนี่ยคนดูที่ดูผ่าน YouTube เนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงผมเว้ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะสงสัยว่าผมต้องซื้อไมค์ใหม่ไง ถ้าอยากให้ผม มีไมค์ใหม่เร็วๆก็ไปกดซื้อหูฟังที่หน้าโปรไฟล์ผมด้วยนะเว้ยทุกคนผมจะได้ตังค์จากนั้นนิดนึงนะแล้วคนยิงฟิลเดซัน หาทั้งคนทั้งป้อมนะเพื่อน แล้วเตือนไม่ฟังแล้วเตือนไม่ฟังแบบนี้อุ้ยลิงมาดิลิงเอาไหมเพื่อน เมื่อกี้ได้ทำเราอับอายขายขี้หน้าเมื่อกี้ ป้อมล่างปล่อยเลยครับทุกคนมันไปไม่ทันอยู่แล้วนะ ปล่อยเลยป้อมล่างอ่ะ เพราะเราบวกกันไงทุกคนเราไม่ของป้อมนะทุกคนเกม ROV ใครเขาตีป้อมกันเขาต้องคิวถูกปะ มาดิ มาดิ มาดิอุ้ยมาดิ สวยเพื่อนไปไหมไปไหมเพื่อนไม่ใจว่ะซีฟ ไม่ใจเลยอ่ะเว้ย <laughs> ผมเมื่อกี้เต็มแบบเต็มย่องกระหม่อมแล้วเนี่ยเมื่อกี้ โอเคเราช่วยเพื่อนตี dark กันทุกคนเดี๋ยวจะโดนแย่งอีกนะ ก็ที่บอกเลยครับทุกคนถ้าผม stream เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เปิดไมค์ทุกคนแต่ถ้าใครให้ผมเปิดไมค์เร็วๆเนี่ยก็ปรากฏซื้อหูฟังที่ตะกร้าหน้า TikTok ผมด้วยนะทุกคนไปซื้อทุกอย่างเลยก็ได้นะถ้าอยากจะสนับสนุนผมจริงๆนะทุกคน <laughs> อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นหรือไม่ก็กดดูคลิปผมบ่อยๆครับทุกคนผมก็จะได้โฆษณาจากตรงนั้นด้วย นะครับผมก็จะได้มีไมค์มา เล่นเกมกับทุกคนด้วยมา stream มาเล่นกับทุกคนอะไรแบบนี้เนาะ โอเคแล้วกำลังบวกกันเลยไง ผมยังชอบไงจังหวะเนี้ย flicker ยำกระหม่อมไป นี่ไงเฮ้ยได้ kill หรือเปล่าวะ ผมไม่ได้ assist ด้วยทุกคนโอ้โหเกินมาดิตีป้อมเลย โอเคเอ้ยอมผมทำไมเพื่อน สวย เราไปช่วยป่าเราก่อนนะเมื่อกี้ลิงอยู่ด้านบน น่าอยู่ตรงนี้ปะแถวนี้ มีไหมเพื่อน เอาไม่มี หายไปไหนหรือวะเฮ้ย มาจีนเพื่อนป่าเราไม่อยู่นะ แต่ถามว่าผมปั่นไหมทุกคน ป่าไม่อยู่แล้วผมปั่นปะมาดิคนยิงฟืนสั้นอยู่ไหนวะเอ้ยนี่ไงเอ้ยนักมวยมาดิมาดิอุ้ยโอ้โหซีซีเยอะจัดทุกคน สวยเพื่อนช่วยผมด้วย โอเค คนยิงฟืนสั้นจะเล่นผมแล้วว่ะเมื่อกี้ไม่ถึงคนระยะสุดเอื้อมแล้วนะ โอเคเฮ้ยเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ป่าเราช่วยยิงย้อนได้ไงวะคนป่าเราตีมังกรอยู่ไม่ใช่เหรอ เว้ยเกม <laughs> โอเคเลยช้างกับมวยนะตอนนี้เราได้ป้อมแบบชิวๆนะคน มาดิอุ้ย อะไรเนี่ยซิปตึงกดหนึ่ง <laughs> มาดิอุ้ยซิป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  ซิโมแต่พิมพ์อ่ะทุกคนเอ้ยผมพิมพ์บ้างนะแพนด้า รอเอ้ยเดี๋ยวแพนด้ารอกด9นี่เป็นไงมาพิมพ์เล่นกันดีกว่าทุกคนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน my friend ถอยก่อน3ทางไหม ถ้าเดี๋ยวตัวตีป้อมเราก็มีนะทุกคนถอยก่อนเพื่อนมันไม่คุ้มนะทำไปเล่นไป นี่ไงโอ้โหเฮ้ยจริงๆจบได้เลยเนี่ยทุกคน อย่าเพิ่งจบเพื่อนอย่าเพิ่งจบอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนออกอากาศได้ปะเนี่ย เกิน ไว้ออกอากาศได้หรือเปล่าวะ คงได้อยู่แล้วมั้งทุกคนเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้ก็ได้นะแต่มันก็ไม่ได้พิมพ์ตัวนี่ถูกปะ กำลังไปช่วยเพื่อนกำลังไปช่วยให้ผมแอบไปจบบ้านได้เลยเนี่ยออกไม่ได้อาทิตย์กันอยู่นะ แล้วมันจะมีกันนัวกันอีกแล้วนะ เฮ้ยคนยิง Feel the Sun จังหวะครับทุกคนอุ้ยโอ้โหไม่ถึงนี่ไงนี่ไงนี่ไงสักตัวสิสักตัวสิเฮ้ยคนยิง Feel the Sun ได้คนยิง Feel the Sun ไหมทุกคน mission success แล้วนะเพื่อนเพื่อนเกิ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 น โอ้โหกะเอาเข้าคาบ่อเลยแน่เพื่อน ได้ไหมนั่นเอา สวยเอาแตก ทีมเรา โยนกด5 โยนกันจัดโยนกันจริงโอ้แล้วช้างไล่เลยว่ะเกินเพื่อน เฮ้ยหมดแล้วเนี่ยทำไปเล่นไปแต่เพื่อนเราป่าเราตึงไง ทีมพี่ยิงโง่ ตีนี้โคตรคอนเทนต์เลยผมพูดเลยนะมีการพิมพ์มีการอะไรด้วยเฮ้ยดาว TikTok ปะเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่ไงเพื่อนเราเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ในแบบทันทีทุกคน ไม่โยนบอกหนึ่ง <laughs> โอเคกลางๆได้อยู่ครับทุกคน เมทเราตึงไง แล้วคนยิง Feel the Sun ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ นักมวยอยู่ด้านบนเหมือนคนผมน่าจะเล่นได้อยู่นะนักมวยเนี่ย ผมแค้นไงเมื่อกี้ซีซีโคตรเยอะเลยมาดิมาดิมาดิอุ้ย ย่ำกระหม่อมนี่ไงเฮ้ยคนยิง Feel the Sun เอาไหมเพื่อนผมใส่สุดผมใส่สุดผมหวั่นไหมผมหวั่นไหม ผมหวั่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละเกือบแตกนะทุกคนโอเครีบหนีก่อนนะเดี๋ยวลิงมาเลยยังไง โอเคได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ ย่ำกระหม่อมใส่คลิปโชว์ไปหนึ่งที อุ้ยช้างช้างช้างใจเย็นเพื่อน ต้องฟิกหนีก่อนนะทุกคน สามทางจริงเกมนี้ไม่ทำอีกกูก็ได้ <laughs> จริงเพื่อนจริง จะคลิปอะไรวะเฮ้ยเขาอะไรอะเขาทำคลิปเหรออะไรสามทางอะไรแต่ก็ดีแล้วทุกคนสามทางก่อนเพื่อนสามทางก่อน ให้ผม12 คิวแล้วทุกคน คิวโคตรเยอะเลยว่ะเต็ง นี่คำรามไปแล้วนะดาร์ก โคตรสวย เรียบร้อยคลิปแตกหมด สามทางเพื่อนสามทางป่าดินไม่นั่น ย่ำกระหม่อมใส่ด้วงหนึ่งทีด้วงนะทุกคนไม่ใช่ต้องไก่เลยนะ <laughs> รอก่อนเพื่อนสามทางนะอย่าเพิ่งจบเพื่อน อุ้ยยิงแรงกันจังวะทุกคนจริงเกมนี้ไม่ต้องมีผมกับป่าก็ได้นะไปเอาจริงอะผมว่านะ <laughs> มาดิคนยิง Feel the Sun มาดิย่ำกระหม่อม นี่ไงอุ้ยโอเคโอเคแล้วผมโยนไงที่บอกสามทางถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน สามทาง นะ เพื่อนนี่เราต้องบอกเขาด้วยนะเว้ยเอ้ยอะไรเมื่อกี้ quad kill หรือ triple kill วะ นี่ไงราช้าง double kill ไง โอ้ quad kill เฮ้ยอย่างตึง สามทางเพื่อนสามทางสามทางก่อนสามทางก่อนตีนี้โคตรคอนเทนต์ผมพูดเลยทุกคน <laughs> ใจเย็นเพื่อนซิปเฮ้ยอมออกมาใช่ไหม เพื่อนเรากำลังช่วยนายเนี่ยเคลียร์ไปเพื่อนเราช่วยนายนะ นี่ทุกคนน่าได้สามทางแบบชิวๆนะผมว่าไอ้ทีมตรงข้ามเขาก็ยอมนะเขาอาจจะไม่ได้ยอมแต่เขาทำอะไรไม่ได้ทุกคน โอเคแล้วซิปอมเล่นแบบนี้แล้วซิปเล่นแบบนี้ไง เพื่อนให้อม3ตัวนะทุกคน ไม่เป็นไรได้2ตัวก็โอเคละรอ เพื่อนเรากำลังช่วยนายนะเพื่อนนี่ไงย่ำกระหม่อมโชว์ย่ำกระหม่อม4ตัว โอเคผมโยนเกม <laughs> เกิน <laughs> บอกคนอื่นรอแต่ผมรีบไง มันมีประโยคนึงที่บอกว่าคนรวยไม่รอเพราะคนรอไม่รวยเว้ย เนี่ย ใครไม่โยนเราโยนฮะ <laughs> เกินไปโยนซะแล้วไงแต่เอาจริงมันก็ได้เปรียบค่อนข้างมากเลยครับทุกคนดูสกอร์ดิถูกป่ะไหนจะ3ทางอีกนะทุกคนแล้วด้านบนมีอะไรกันไหมน่ะโอ้โห carry ยิงโคตรแรงทุกคน ดูส่วนร่วมกับ สกอร์ดิทุกคนเห็นป่ะ20บวกทุกคนเลยนะไอ้ทีมเราเนี่ยแต่ผม20เป๊ะเลยว่ะเฮ้ยสกอร์ผมน้อยสุดเลยปะเนี่ยเกิน นี่ไงนี่ไงแล้วป่าเราสุดไงใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น3-3-1เด้อนั่นน่ะ โอ้โห เกินเพื่อนในทรมานเขาถึงไหนเนี่ย <laughs> รอคลิปรอคลิปเฮ้ยเขียนผิดทุกคนมันน่าจะใช้รอเรือสระอีปอปลาปะ คลิปคลิปคลิปโอเคแก้ก่อนแก้ก่อน เพื่อนอย่าเคลียร์คลิปเพื่อนอย่าเพิ่งเคลียร์อุ้ย นี่รอครับทุกคนกองทัพ super creep นะเว้ย โคตรพ่อโคตรแม่ creep แบบพูดเลย <laughs> คือแบบแทงก็แทงเลยทุกคนถ้าโดนพวกนี้ ตีนะผมว่ายังไงก็แบบก็โอกาสแตกสูงเว้ยทุกคนเผลอ damage มันแรงกว่าผมด้วยซ้ำนะไอ้ creep 2ตัวเนี่ย <laughs> ดูทุกคนเป็นกองทัพเลยอ่ะ ตึงเกินเพื่อน รอทุกคนไปลิงเพื่อนลิงไหม ผมใส่ไงผมเล่นเลยไงจากหน้าทุกคน นี่ไงผมเจอ ย่ำกระหม่อมอุ้ยโดนไหมวะไม่รู้แต่ผมตามสุด เพื่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อน <laughs> ถอยก่อน <laughs> ไปทิ้งเพื่อนเสร็จแล้วไงเพื่อนถอยได้ไหม โอเคแล้วใครบอกผมทิ้งเพื่อน ผมพูดเล่นแค่นั้นแหละ มันเป็นกลอุบายเว้ยทุกคนใครบอกผมทิ้งเพื่อนนะไม่มี มันซิปเรายัง สานต่อเจตนารมณ์ของตัวเองไม่ได้อยู่ทุกคนดูดิ ไม่พักเลย <laughs> เกินเพื่อน โคตรเยอะทุกคนเอาจริงผมว่าคลิปแค่นี้ก็จบได้แล้วด้วยเขาไม่สามารถกันได้แล้วทุกคน2คนเนี่ยต่อให้จะเป็น mage เป็นอะไรผมว่าไม่มีทางกันได้เลยเอาจริงนะดูดิโอ้โหมาเป็นขบวนรถแห่เลยว่า ยังไงเพื่อนเราตึงไงทุกคน ก็แบบยืน warp เพื่อนก็แบบ kill ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะผมไม่จำเป็นต้องออก damage ออกแรงอะไรอย่างงี้ไง โอ้โหดูดิทุกคนปล่อยเลยเพื่อนพอแล้วก็ได้นะแค่นี้เขาก็กันไม่ได้แล้วเว้ยเห็นปะ เนี่ย ใครจะกันได้ทุกคนเนี่ยเห็นปะโอ้โหโอ้โห damage เลยหน้าอยู่ทุกคนเห็นปะ เพื่อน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 พอแล้วก็ได้นะเพื่อน โคตรคีบเป็นไงทุกคนโคตรคีบของจริงนะ ไม่ต้องตีนะ ไม่ต้องตีนะเอ้าแล้วผมโดนแบน เกินโดนแบนเขาว่าอะไรวะเนี่ยคนเราไม่จำเป็นต้องตีนะเว้ย รอดูฝ่ายตรงข้ามกันครับโอ้โหลูกเราอ่ะเพื่อนใส่ผมใส่ตามแค่นั้นแหละ ครับทุกคนจบเกมแล้วผมว่าไม่น่ามีอะไรมาสามารถหยุดยั้งได้นะเว้ย นักมวยไม่ทันว่าช้างเอาครับบอกเลยไหม เว้ยโอ้โห1 วิมั้งครับทุกคนเมื่อกี้คีบง้างหมัดทีเดียว เกินที่นี้โคตรคอนเทนต์ผมพูดเลย คอนเทนต์กันจัดนะทุกคนเขาเป็นดาว TikTok หรือเปล่าวะซิบอะไม่แน่ใจนะทุกคนถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมว่าเขาเป็นดาว TikTok หรือไม่ใช่นะทุกคนหรือเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้เขาอาจจะอัดคลิปเล่นๆกับเพื่อนเขาก็ได้อะไรแบบนี้นะอัดคลิปไปให้เพื่อนเขาดูอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนคลิปนี้นะสำหรับ Zuka ย่ำกระหม่อมใน rank Commander นะเลยเล่นโคตรมันผมพูดเลยก็ได้ที่3ผมว่าจะได้ที่โหลนะคนโยนขนาดนี้นะ อะไรวะเนี่ยนี่ไงเหรียญทอง fighter ด้วยเหรอวะ เล่นแบบนี้แน่เหรียญทองเว้ยโหแต่ที่หนึ่งมันต้องเล่นดีอยู่แล้วครับทุกคนคว้าคิวนะก็แค่นี้แหละครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะ